เลขสามหลัก
โอ้โหดูนะคะดู
ไม่ไม่ไม่ดูกระดาษ เนี่ย
อ่ะเจ็ดสองแปดนะคะ
เดี๋ยว
เด็กอาจจะเขียนตรงนี้ก็ได้เขียนคำตอบตรงนี้
มาตอบอีก มาซื้อมาตอบ
ก็เขียนคำตอบไปเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะใส่เข้าไปอีกสามหลัก ลินถ่ายให้เห็นกระดาษลิน อันนี้ของพี่นะ อันนี้ของเล็ก ก็ต้องบวกกันให้ได้เก้า อันนี้หกอ่ะต่อ แล้วก็อันนี้ก็แปดอ่ะใส่เข้าไป
โอ้ไม่ก็จะเขียนเยอะไปคืออีอย่างเนี่ย
อันนี้ หนึ่งแปดเก้า อ่ะบวกกันเลยว่ามันจะได้เท่ากับสองเจ็ดสองหกไหม เอาก็คิดเลขก็ได้
สิบเอ็ดสิบเจ็ดยี่สิบหก สิบหกสอง สองสี่หก หกเจ็ด
สิบสาม
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่บวกแปด เก้าสิบ สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สองเจ็ดสองหกโอเค ได้แล้ว
แต่ถ้าคนเก่งคณิตศาสตร์มันจะจับไตได้นะมันจะมาดูอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้าอันนี้ก็เก้า
จบยังลูก
แม่หนูถ่ายต่อเรื่อง
เอามาเอาปากกามา จะทำยังไงอะ
สามทุ่มแล้วมั้ง ทำไมไม่จดใจหนูเลยอ่ะ